มีคำถามหนึ่งที่แบบน่าคิดเหมือนกันนะคะว่าเรื่องของคุณธรรมศีลธรรม ความดีงามต่างๆเนี่ยมันจะยังอยู่ได้ไหมถ้าคนเราไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเลย อย่างเบอร์ทรันด์รัสเซลเขาก็เคยบอกไว้นะคะว่าศาสนาเนี่ยไม่จำเป็นเผลอๆอาจจะเป็นอันตรายด้วยซ้ำวันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันลองมาสำรวจมุมมองจากคำสอนคาทอลิกดู ว่าเรื่องนี้เขามองยังไงกันแน่ คือจะเน้นทำความเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญนะคะ อย่างเรื่องกฎศีลธรรมตามธรรมชาติ แล้วก็บทบาทของความเชื่อ ไม่ใช่จะมาเถียงกันนะ แต่แบบอยากชวนคุยให้เห็นภาพง่ายๆ สบายๆ
ครับ ก็น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าทางคาทอลิกเองอ่ะก็เริ่มแบบนี้เหมือนกัน คือยอมรับนะครับว่าศีลธรรมความดีเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่ในขอบเขตของศาสนาเท่านั้น คนที่ไม่นับถือศาสนาเลยเขาก็สามารถเป็นคนดีมีคุณธรรมได้เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเราก็เชื่อมั่นว่าความเชื่อในพระเจ้าแล้วก็สิ่งที่พระเจ้าเปิดเผย หรือสอนเราเนี่ยมันให้มิติที่ลึกซึ้งกว่าแล้วก็จำเป็นมากๆ กับชีวิตด้านศีลธรรมของเราครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือรัสเซลเขาก็ชี้ว่าคนไม่เชื่อพระเจ้าเขาก็รักเป็นทำดีเป็นตั้งเยอะแยะไป แล้วเขาก็อาจจะมองว่าศาสนาบางทีมันตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ไม่จริงหรือเปล่า หรือบางครั้งก็ทำให้คนใจแคบไปมองอะไรแคบๆ หรือใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ซึ่งถ้ามองในมุมคาทอลิก เราจะเริ่มจากแนวคิดที่เรียกว่ากฎธรรมชาติ หรือ natural law คือเราเชื่อว่ามันเหมือนเป็นหลักศีลธรรมพื้นฐานสากลเลยนะ ที่พระเจ้าใส่ไว้ในใจมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิดทำให้เราพอจะรู้ได้ด้วยเหตุผลของเราเองว่าอะไรดีอะไรชั่ว ไม่สำคัญเลยว่าคนนั้นจะนับถือศาสนาอะไร คล้ายๆ กับที่นักบุญเปาโลเขียนไว้ในจดหมายถึงชาวโรมเลยครับ ว่าแม้แต่คนที่ไม่ใช่ยิว ไม่มีธรรมบัญญัติ เขาก็ยังทำตามข้อกำหนดได้ เพราะมันเหมือนมีเขียนไว้ในใจเขาอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าลึกๆ แล้วคนเราทุกคนพอจะรู้ได้ด้วยตัวเองด้วยเหตุผลว่าอะไรดีอะไรไม่ดี อย่างสมมุตินักเคลื่อนไหวเพื่อสังคมบางคน ที่เขาอาจจะไม่ได้เชื่อในศาสนา แต่เขาต่อสู้เพื่อความยุติธรรม อันนี้ก็มาจากกฎธรรมชาติพื้นฐานในใจเขาเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ใช่เลย นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยครับ แต่ว่าคำสอนคาทอลิกก็จะชี้ต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า แค่เหตุผลกับกฎธรรมชาติในใจอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะยังไม่พอครับ ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตตามศีลธรรมได้สมบูรณ์จริง ๆ มันยังต้องการสิ่งที่เรียกว่า การเปิดเผยจากพระเจ้าหรือ divine revelation แล้วก็พลังพิเศษที่เรียกว่าพระหรรษทานหรือ grace ซึ่งเป็นพลังที่เหนือธรรมชาติเข้ามาช่วยด้วย
อือหือ มีเรื่องการเปิดเผยกับพระหรรษทานด้วย
ใช่ครับ เพราะการเปิดเผยจากพระเจ้าเนี่ยให้ความจริงที่มันลึกซึ้งกว่าที่เหตุผลอย่างเดียวจะไปถึงได้ อย่างเช่น ความเข้าใจว่ามนุษย์เราถูกสร้างตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า ซึ่งทำให้เราทุกคนมีศักดิ์ศรี หรือคำสอนของพระเยซูที่บอกให้เรารักแม้กระทั่งศัตรูได้ หรือการยอมรับว่ามนุษย์เรามีจุดอ่อนแอ เพราะบาปกำเนิดทำให้เราต้องการพระหรรษทานเข้ามาช่วย เพื่อจะเอาชนะความไม่ดีในตัวเองให้ได้ พระเยซูถึงกับตรัสไว้ชัดเจนเลยในพระวรสารนักบุญยอห์นว่า ถ้าแยกจากเราไปแล้วท่านจะทำอะไรไม่ได้เลย
ฟังดูเหมือนกับว่าศรัทธาไม่ได้เข้ามาลบล้างเหตุผล หรือบอกว่าเหตุผลไม่สำคัญ แต่มาช่วยเสริม มาเติมเต็ม มายกระดับให้เหตุผลมันสมบูรณ์ขึ้น ให้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น ชัดขึ้น ประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย เป็นการเสริมและยกระดับเลยครับ คือศรัทธาให้เหตุผลว่าทำไมที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ให้ความหมายให้เป้าหมายสูงสุดของการทำความดี ว่าเราทำไปเพื่ออะไร แล้วก็ให้พลังใจ ให้พระหฤทัยสถาน ในการทำสิ่งที่มันยากมากๆ อย่างเช่นการให้อภัยคนที่ทำผิดกับเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ ลองนึกถึงตัวอย่างอย่างนักบุญแม็กซิมิเลียนโคเบ ที่ท่านยอมตายแทนเพื่อนนักโทษในค่ายกักกันนาซี หรือคุณแม่เทเรซาที่อุทิศทั้งชีวิตดูแลคนที่ยากไร้ที่สุด ถูกทอดทิ้งที่สุด ท่านเหล่านี้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ ก็เพราะอาศัยพลังจากความเชื่อ การภาวนาตามคำสอนของพระเยซูที่บอกว่า สิ่งที่เราทำต่อเพื่อนมนุษย์ที่เล็กน้อยที่สุด ก็เหมือนทำต่อพระองค์เองนั่นเลยครับ
โห เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้ถ้ากลับมาที่ข้อสังเกตของรัสเซลที่ว่าศาสนาบางทีมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล หรือบางทีทำให้คนใจแคบลง ทางคาทอลิกมีคำอธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ คือคาทอลิกเรายืนยันนะครับว่าศรัทธากับเหตุผลเนี่ยต้องไปด้วยกันได้ แล้วก็ควรจะไปด้วยกัน มีเอกสารสำคัญของพระศาสนาจักรเลยชื่อ Fides et Ratio แปลว่า ความเชื่อและเหตุผลพูดถึงเรื่องนี้โดยตรง ศรัทธาในมุมมองคาทอลิกไม่ใช่การเชื่อแบบหลับหูหลับตาหรือไม่มีเหตุผลนะครับ แต่เป็นการตอบสนองอย่างสมเหตุสมผลต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้เรารู้ ส่วนเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือความใจแคบของคนที่นับถือศาสนาบางคน อันนั้นเราก็ต้องมองเป็นความล้มเหลวส่วนบุคคลไปครับ ไม่ใช่ความผิดพลาดของหลักคำสอนหรือของศาสนาโดยตรง
อ๋อ เข้าใจค่ะ แยกกันระหว่างตัวบุคคลกับหลักคำสอน งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า มุมมองคาทอลิกก็คือศีลธรรมพื้นฐานที่มาจากเหตุผลจากกฎธรรมชาติในใจคนเราเนี่ย มันมีอยู่จริงนะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่พอยังไม่สมบูรณ์ในตัวเอง
ถูกต้องเลยครับ ใช่ครับ ความเชื่อในพระเจ้าแล้วก็การเปิดเผยจากพระองค์เนี่ยเข้ามาเติมเต็มส่วนนี้ให้ความครบถ้วนสมบูรณ์ ให้เป้าหมายสูงสุดของชีวิตเราคือการมุ่งสู่ความศักดิ์สิทธิ์ ให้พลังคือพระหรรษทาน แล้วก็ให้รากฐานของศีลธรรมที่มันมั่นคงเป็นกลางเป็นปรนัย ไม่อิงตามกระแสสังคม หรือความคิดเห็นของใครคนใดคนหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปมาได้ง่าย ๆ
ชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว อยากจะชวนทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนิดนึง คือถึงแม้ว่าความดีพื้นฐานศีลธรรมแบบ basic basic เนี่ยมันอาจจะพออยู่รอดไปได้นะ ในระดับหนึ่งโดยที่ไม่ต้องมีศาสนาก็ได้ แต่คำถามที่มันน่าคิดต่อไปมากๆเลยก็คือ แล้วศีลธรรมนั้นน่ะ มันจะสามารถงอกงามเติบโตไปสู่ความดีที่สมบูรณ์แบบ หรือให้ความหมายที่ลึกซึ้งเป็นนิรันดร์กับชีวิตมนุษย์เราได้จริง ๆ หรือเปล่า ถ้ามันถูกตัดขาดออกจากรากฐานในพระเจ้า ผู้ที่เป็นเหมือนแหล่งกำเนิดของความดีทั้งปวง คล้ายๆ กับที่ในพระคัมภีร์มีคาบอกไว้ว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์จากเราจริง ๆ ก็คือ ให้เราทำสิ่งที่ยุติธรรม รักความเมตตา แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างถ่อมตนต่อพระองค์ ก็น่าคิดต่อนะคะเรื่องนี้